อ่าข้อที่หนึ่งท่องว่าไง
สร้างคือคายสลายคือดูด
สร้างคือคายสลายคือดูด
อีกรอบหนึ่ง
สร้างคือคายสลายคือดูด
สร้างคือคายสลายคือดูด
อ่าข้อที่สองสร้างเครื่องหมายเป็นเออดูดเครื่องหมายเป็น
บวก
บวก
บวกคายเครื่องหมายเป็น
ลบ
ลบอ่าทำไมเราท่องแบบนี้ได้ ลองแสดงท่าทีดูดสิอ่าไม่ใช่ ต่อมาข้อที่สามท่องว่าไง หนึ่งสร้างคือคายสลายคือดูดสองดูดเป็นบวกคายเป็นลบสาม ท่องว่าไงนะสารประกอบกับโมเลกุลเป็นไง
สารประกอบ
สารประกอบ มากมากกว่าโมเลกุล
อะไรมากกว่าโมเลกุล
พลังงานมากกว่าโมเลกุล
อ่าพลังงานมากกว่าโมเลกุลฉะนั้นข้อที่สี่ ถ้าสารประกอบอยู่ฝั่งซ้าย
ถ้าสารประกอบอยู่ฝั่งซ้ายเป็นบวก
อยู่ฝั่งซ้ายเป็น เป็นดูด
เออก็แสดงว่าปฏิกิริยานั้นเป็นแบบดูดดูดก็คือเป็นบวกนั่นแหละต่อมาถ้าสารประกอบอยู่ฝั่งขวา
เป็นคาย
เป็นคาย
แสดงว่าปฏิกิริยานั้นเป็นแบบคายความร้อนเครื่องหมาย
ลบ
ลบ
ติดลบอ่ะส่วนต่อมาข้อที่ห้าข้อสุดท้าย ปฏิกิริยาการเผาไหม้ที่เห็นสารตั้งต้นไปบวก โอ ทู เป็นปฏิกิริยาชนิดไหนเสมอ อ่าบอกฮิวบอกเทียนใช้ บอกมินนี่สิ การเผาไหม้คือการเอาสารตั้งต้นไปบวกกับ โอ ทู
คายคาย
เออเป็นปฏิกิริยาแบบ
คาย
คาย
คายความร้อนโอเค
อ่ะโฮโมโพลิเมอร์
พวกเราเรียนเคมีที่ไหนกัน เขียนให้เคมีท่ายังไงดี สวัสดีน้องๆทุกคนวันนี้พี่มีทริคดีๆในการนำเสนอเกี่ยวกับการทำโจทย์เรื่องรูปร่างโมเลกุลของสารโคเวเลนต์แล้วเดี๋ยวน้องจะรู้สึกว่าปกติเรื่องรูปร่างโมเลกุลสารโคเวเลนต์เนี่ยน้องบางคนคิดว่าเรื่องนี้ยากมากแต่เดี๋ยวพี่จะมีทริคในการทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายไม่เกิน สิบห้า นาทีอ่ะฉะนั้นมายกตัวอย่างก่อนว่าในการเกิดรูปร่างโมเลกุลของสารโคเวเลนต์รูปร่างเกิดขึ้นได้ยังไงจะเป็นเส้นตรงมุมงอหรือสามเหลี่ยมแบนราบมันเกิดจากอิเล็กตรอนเกิดการผลักกันแล้วอิเล็กตรอนตรงไหนบ้างเกิดการผลักกันหนึ่งอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่ไม่ได้เกิดพันธะสองอิเล็กตรอนที่อยู่ในพันธะนั่นแหละอ้าวพี่ยกตัวอย่างอย่างเช่นน้ำอ้าวพี่ให้ดูแบบยากก่อนนะเดี๋ยวพี่จะสอนแบบที่มันง่ายขึ้น ออกซิเจนเป็นอะตอมกลางแล้วมี H มาเกาะสองพันธะ H สร้างพันธะเดี่ยวเสมอแล้วน้องสังเกตออกซิเจนอยู่หมู่หกหมู่หกสร้างไปสองพันธะ หมู่หกใช้อิเล็กตรอนในการเกิดพันธะไปสองตัวก็ต้องเหลือสี่ สี่ตัวคือสองคู่นะพอเป็นสองคู่ปุ๊บรูปร่างเป็นมุมงอเพราะอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวผลักกันเองเนี่ยจะแรงมากกว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะรูปร่างก็เลยเป็นมุมงอแต่ถ้าน้องไปเจอ ซี โอ ทู อ่าเราเห็นว่าคาร์บอนเป็นอะตอมกลาง ออกซิเจนสร้างพันธะคู่กับคาร์บอน ฉะนั้นเราเห็นว่าคาร์บอนอยู่หมู่ สี่ อ่าเนี่ยอยู่หมู่สี่ใช้สร้างอิเล็กตรอนไปแล้วทั้งหมดคือสี่พันธะหมู่สี่สร้างไปสี่ก็ต้องเหลือศูนย์แสดงว่าคาร์บอนอะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลือเหลือเลยดังนั้นอิเล็กตรอนที่จะเกิดการผลักกันคืออิเล็กตรอนในพันธะเท่านั้นผลักกันและห่างกันมากที่สุดก็เลยเป็นเส้นตรงแต่เราเห็นว่าการเขียนแบบนี้ น้องต้องเขียนสูตรโครงสร้างให้เป็นแล้วก็ต้องรู้ว่ามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลือกี่คู่แต่พี่จะทำเรื่องนี้จากเรื่องยากให้มันกลายเป็นง่ายขึ้นโดยการดูจากระบบ เอ เอ็กซ์ อ่า เอ เอ็กซ์ A คืออะตอมกลางอ่า A คืออะตอมกลาง แล้ว X คืออะตอมข้างเคียง A เป็นอะตอมกลาง X คืออะตอมข้างเคียงฉะนั้นมันจะมี pattern ถ้า เอ เอ็กซ์ สอง ก็จะมี อี ศูนย์ อี หนึ่ง อี สอง อี สาม พี่จะให้เด็กของพี่ท่องว่า ถ้า เอ เอ็กซ์ สอง อี ศูนย์ อ่ะให้ดูที่มาก่อนนิดนึงนี่คืออะตอมกลางแล้วนี่คืออะตอมข้างเคียงแล้วอะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแสดงว่าอิเล็กตรอนในพันธะผลักกันเองทำให้มีรูปร่างเป็นเส้นตรงแต่ถ้าอะตอมกลางมีอะตอมข้างเคียงเกาะอยู่สองอะตอมและอะตอมกลางดันมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหนึ่งคู่อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวตรงนี้ผลักแรงมากทำให้สองอะตอมเนี่ยงอลงรูปร่างก็เลยเป็นมุมงอส่วนถ้าอะตอมกลางมีอะตอมข้างเคียงสองอะตอมอีกแต่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวปรากฏสองคู่และอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยผลักกันเองแรงมากส่งผลให้สองอะตอมเนี่ยมาอยู่ชิดติดกันมุมก็เลยแคบลงแต่ยังมีรูปร่างแบบเดิมก็คือเป็นมุมงอแค่มุมแคบลงส่วนต่อมาถ้าเป็น เอ เอ็กซ์ สอง อี สาม จะกลับมาเป็นเส้นตรงอีกรอบหนึ่งเพราะอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสามคู่เนี่ยผลักกันเองทำให้สองอะตอมเนี้ยวางให้ห่างกันมากที่สุดก็เลยเป็นเส้นตรงซึ่งเห็นว่าถ้าน้องมานั่งเขียนแบบนี้มันต้องจินตนาการอยู่ดีต่อให้เก่งแค่ไหนการมองภาพสามมิติเนี่ยมองยากฉะนั้นพี่จะให้เด็กทุกคนท่องเลยว่า เอ เอ็กซ์ สอง ให้ท่องด้วยคำว่า L B B L L B B L L B B L อ่ะพูดพร้อมกันกับพี่นะ L B B L L B B L L B B L L ก็คือ linear คือเส้นตรง B ก็คือ bend คือมุมงอ B คือ bend คือมุมงอ L ก็คือเส้นตรงกลับมาเป็นเส้นตรงอีกรอบหนึ่งต่อมาถ้า เอ เอ็กซ์ สาม อ่าใจเย็นๆอ่า เอ เอ็กซ์ สาม ก็จะมี อี ศูนย์ อี หนึ่ง อี สอง วิธีการจำของพี่สามภาษาอังกฤษคืออะไรคือไตรฉะนั้นพี่จะให้เด็กท่องว่า ไตรทา ไตรพี่ แล้วก็ T shape ไตรพา ไตรพี่ T shape ไตรพา ไตรพี่ T shape ไตรพา ไตรพี่ T shape ลองขยับปากตามพี่เนี่ย เดี๋ยวมันจะคุ้นหูเองอ่ะ ไตรพา ไตรแปลว่าสามพลาแปลว่า planar ช่วยจำไว้นิดหนึ่ง planar แปลว่าแบนราบ แสดงว่าสามเหลี่ยมแบนราบ ไตรพี่ พี่ย่อมาจากพีระมิด อ๋อ สามเหลี่ยมพีระมิด หรือพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ส่วน T shape ทับศัพท์ไปเลยคือรูปตัว T อ่ะ T shape ทับศัพท์รูปตัว T ตัว T ต่อมา เอ เอ็กซ์ สี่ ก็จะมี อี ศูนย์ อี หนึ่ง แล้วก็ อี สอง สี่ ภาษาอังกฤษในการอ่านชื่อ เราจะเรียกด้วยคำว่าเตตา ถ้าใครเรียนเคมีอินทรีย์มาจะรู้สึกว่าอ๋อจำง่ายคือเตตา แต่ถ้าน้องคนไหนยังไม่ได้เรียนจำไว้นะเตตาแปลว่าสี่ในการอ่านชื่อของภาษาอังกฤษ ฉะนั้นพี่ก็เลยใช้ keyword ด้วยคำว่าเต้ C square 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 เต้ย่อมาจาก tetrahedron น้องจะเจอชื่อนี้ทับศัพท์ด้วยนะในโจทย์ของคนไทย เตตาฮีดอนแปลว่าทรงสี่หน้า ส่วนซีซอข้อสอบไม่ค่อยออกเพราะคนไทยแปลงเป็นหลายความหมาย บางคนแปลว่าไม้กระดก บางคนแปลว่าไม้กระดานหก บางคนแปลว่าสี่เหลี่ยมบิดเบี้ยว ฉะนั้นใครจำไม่ได้ก็ข้ามไปเลยก็ได้ ส่วนถ้า เอ เอ็กซ์ สี่ อี สอง square square แปลว่าอะไร เหมือนสยามสแควร์ซีคอนสแควร์ square แปลว่าสี่ ถ้าสี่เฉยๆหมายถึงสี่เหลี่ยมแบนราบเสมอ ต่อมามาดู pattern เอ เอ็กซ์ ห้า เอาพี่เขียนข้างล่างตรงนี้ เอ เอ็กซ์ ห้า พี่ใช้วิธีการจำคือสามบวกสองรวมกันได้ห้า อ่า สามบวกสองรวมกันได้ห้า สามคืออะไรล่ะ คือไตร สองก็คือ bi พี่ก็เลยใช้ keyword ด้วยคำว่าไตร bi พี่กับ square พี่ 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 ไตรแปลว่าสาม bi แปลว่าสองพี่คือพีระมิด อ๋อ แปลพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม bi นอกจากแปลว่าสองแปลว่าคู่ได้ด้วย ฉะนั้นพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม square พี่ก็ต้องแปลว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมทันที ไตร bi พี่กับ square พี่ ต่อมาแบบสุดท้าย เอ เอ็กซ์ หก แล้วก็ อี ศูนย์ อ่า ท่องไปเลย octa เพราะมันมีแบบเดียว octahedron octa แปลว่าแปด ฉะนั้นความหมายของมันก็คือทรงแปดหน้า อย่าไปเข้าใจผิดว่าทรงหกหน้า เพราะเป็น เอ เอ็กซ์ หก นี่คือทรงแปดหน้านะ เอ เอ็กซ์ หก อี ศูนย์ อ่า ฉะนั้นน้องหลายคนจำไม่ได้ พี่ขอลบ และเดี๋ยวเขียนมาอีกรอบหนึ่ง อ่า เอ เอ็กซ์ สอง keyword ของเราคืออะไร เอ เอ็กซ์ สอง คือ L B B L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  L ก็คือเส้นตรง มุมงอ มุมงอ เส้นตรง ส่วนสามภาษาอังกฤษคืออะไร เอ เอ็กซ์ สาม ก็ไตรพา ไตรพี่ แล้วก็ T shape ไตรพาไตรพี่ T shape ไตรพาไตรพี่ T shape ก็คือสามเหลี่ยมแบนราบ ไตรพี่คือสามเหลี่ยมพีระมิดหรือพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ส่วน T shape ทับศัพท์เลยคือรูปตัว T ต่อมา เอ เอ็กซ์ สี่ สี่ ภาษาอังกฤษคืออะไร เต้ C square เต้ C square เต้ C square เต้ย่อมาจากเตตาฮีดอนทรงสี่หน้า สี่ซอไม้กระดานหก square แปลว่าอะไร สี่เหลี่ยมแบนราบ เอ เอ็กซ์ ห้า อะไรรวมกันได้ห้า สามกับสอง สามคืออะไรล่ะ ไตรสองคือไบอ๋อ ไตรไบพี่กับ square พี่ไตรไบพี่กับ square พี่ไตรไบพี่กับ square พี่พีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมพีระมิดคู่ฐานสี่เหลี่ยม ส่วน เอ เอ็กซ์ หก มีแบบเดียวคือออกตาฮีดอนแปลว่าทรงแปดหน้าทรงแปดหน้า ฉะนั้นในการทำโจทย์เรื่องนี้หนึ่งน้องต้องรู้จำนวน x ที่มาเกาะหรืออะตอมข้างเคียง สอง ต้องหาอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ย้ำอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวรายงานเป็นคู่ไม่ใช่จำนวนตัว แต่ก่อนอื่นน้องต้องรู้จักตารางธาตุก่อนนิดนึง เพราะการหา e เราต้องอ้างจากตารางธาตุว่าธาตุนั้นอยู่หมู่ไหนอะหมู่หนึ่งลินาขับรถเบนซ์ซิ่งไปฝรั่งเศส พี่จะไม่เขียนทุกตัว หมู่สอง B แมคคาสราบาร่า B แมคคาสราบาร่า หมู่สามโบอาลูกาอินเทล โบอาลูกาอินเทล หมู่สี่ซีสีเจอสาวน้อยที่เพชรบูรณ์ หมู่ห้าน้องพีกินสารหนู เอ เอส เป็นชื่อทางการค้าของสารหนู หมู่หกโอสาวเซ็กเทอร์โป พี่เขียนไม่ครบ โอสาวเซ็กเทอร์โป หมู่เจ็ดไฟคลอกบ้านเรือนไออัด เขียนไม่ครบ ไฟคลอกบ้านเรือนไออัด หมู่แปดติดเรทนิดนึง ฮีนี้อ้าขาเสียบรูน้อง ฮีนี้อ้าขาเสียบรูน้องอ่าแต่ใครจำตารางธาตุไม่ได้ไม่ใช่ปัญหา เพราะข้อสอบต้องกำหนดมาอยู่แล้ว แต่นี้พี่เขียนให้ให้เห็นเนาะอ่ะฉะนั้นมาดูอันดับแรก น้องต้องดูจำนวน x ให้เป็นจำนวน x ดูยังไง ก็ x คืออะตอมข้างเคียง คาร์บอนเป็นอะตอมกลาง มี O สองอะตอมมาเกาะก็ต้องเป็น เอ เอ็กซ์ สอง ทันที แต่ถ้าน้องคนไหนดูไม่เป็นใช้วิธีแบบนี้ในการดู x ก็มีคาร์บอนหนึ่งอะตอม แล้ว O อีกสองอะตอมรวมกันได้สามหักอะตอมหนึ่งเป็นอะตอมกลาง อีกสองอะตอมก็ต้องเป็นอะตอมข้างเคียงทันที ดังนั้น เอ เอ็กซ์ สอง เนาะ ส่วนต่อมาตัวที่สอง เอ็กซ์ อี เอฟ สี่ มีซีนอนหนึ่งอะตอม ฟลูออรีนอีกสี่อะตอม รวมกันได้ห้าอะตอม หักอะตอมหนึ่งเป็นอะตอมกลาง อีกสี่อะตอมเป็นอะตอมข้างเคียงก็ต้อง เอ เอ็กซ์ สี่ เอา E เท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวมาหา ต่อมาตัวที่สามมี C หนึ่งอะตอม H อีกหนึ่งอะตอม Cl สามอะตอมรวมกันได้ห้าหักอะตอมหนึ่งเป็นอะตอมกลาง อีกสี่อะตอมก็ต้องเป็นอะตอมข้างเคียงก็ เอ เอ็กซ์ สี่ แล้ว E เดี๋ยวเราจะมาหา ต่อมา I สามลบอย่าตกใจ เห็นไอโอดีนสามอะตอมมีสามอะตอมหักอะตอมหนึ่งเป็นอะตอมกลาง เหลืออีกสองอะตอมคืออะตอมข้างเคียง ดังนั้นคือ เอ เอ็กซ์ สอง อ่า E เท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวมาหา เอ็น เอช สาม มี N หนึ่งอะตอมกับ H สามอะตอมรวมกันได้สี่รวมกันได้สี่หักอะตอมหนึ่งเป็นอะตอมกลางอีกสามอะตอมก็คืออะตอมข้างเคียงทันที ก็ เอ เอ็กซ์ สาม อ่า แล้วต่อมาวิธีการหา E น้องฟังพี่ให้ดีนะการหา E ก็คือเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวรอบตัวกลางฉะนั้นตัวกลางคือธาตุที่อยู่ด้านหน้ามักจะเป็นแบบนี้เสมอคือธาตุที่อยู่ด้านหน้าเป็นอะตอมกลางอะตอมกลางให้ใช้เลขหมู่แทนจำนวนอิเล็กตรอนที่มีอยู่ตั้งแต่ต้นฉะนั้นคาร์บอนอยู่หมู่ไหนนี่ไงคาร์บอนอยู่หมู่สี่แสดงว่าตอนแรกคาร์บอนต้องมีอิเล็กตรอนสี่ตัว แล้วอะตอมข้างเคียงจะมาขออิเล็กตรอนจากอะตอมกลางเพื่อให้ตัวมันเองครบแปดฉะนั้นดูออกซิเจนอยู่หมู่ไหน ออกซิเจนอยู่หมู่หกหมู่หกอยากได้กี่ตัวถึงครบแปดหมู่หกก็ต้องอยากได้สองหมู่ห้าอยากได้สามหมู่สี่อยากได้สี่หมู่เจ็ดอยากได้หนึ่ง เจ็ดอยากได้หนึ่งครบแปด หกอยากได้สองครบแปด ห้าอยากได้สามครบแปดแสดงว่า O อยู่หมู่หกอยากได้สองตัวแต่มี O สองอะตอมก็ต้องลบสอง สองรอบก็คือลบสี่เท่ากับศูนย์ทันที เอ เอ็กซ์ สอง อี ศูนย์ เอ เอ็กซ์ สอง เราท่อง keyword ด้วยคำว่าอะไร L B B L ซึ่งมันตรงกับ L แสดงว่าน้องตอบไปเลยคือรูปร่างคือเส้นตรงต่อมา X E F สี่ เรารู้ละ เอ เอ็กซ์ สี่ แต่ E เท่ากับเท่าไหร่อะตอมกลางคือธาตุที่อยู่ข้างหน้าคือซีนอนซีนอนอยู่หมู่ไหนซีนอนอยู่หมู่แปดแสดงว่าตอนแรกมันมีอิเล็กตรอนแปดตัวแล้วอะตอมข้างเคียงคือฟลูออรีนฟลูออรีนอยู่หมู่เจ็ดหมู่เจ็ดอยากได้กี่ตัวถึงครบแปดอยากได้หนึ่งตัวแต่ลบหนึ่งกี่รอบลบหนึ่ง สี่รอบแปดลบสี่เท่ากับสี่นี่คือสี่ตัวแต่เราต้องรายงานเป็นคู่ เอ เอ็กซ์ สี่ อี เท่ากับเท่าไหร่ อี สอง ทันทีแล้ว keyword ของ C น้องอย่าลืมว่าเต้ C square เต้ C square เต้คือ อี ศูนย์ C คือ อี หนึ่ง square คือ อี สอง แสดงว่าตัวนี้ตรงกับ square square แปลว่าสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเฉยๆหมายถึงสี่เหลี่ยมแบนราบต่อมา ซี เอช ซี แอล สาม เอ เอ็กซ์ สี่ อี เท่ากับเท่าไหร่ธาตุที่อยู่ด้านหน้าเป็นอะตอมกลางฉะนั้นคาร์บอนอยู่หมู่สี่ตอนแรกมีอิเล็กตรอนสี่ตัวไฮโดรเจนขอจากคนอื่นหนึ่งตัวเสมอลบหนึ่ง ซี แอล อยู่หมู่เจ็ดหมู่เจ็ดก็อยากได้กี่ตัวหนึ่งตัวแต่ลบหนึ่งกี่รอบสามรอบประมาณห้อยสาม สี่ลบหนึ่งลบสามเท่ากับศูนย์ เอ เอ็กซ์ สี่ อี ศูนย์ ตรงกับอะไร เอ เอ็กซ์ สี่ keyword คือเต้ C square ตรงกับเต้คือเตตาฮีดอนแปลว่าทรงสีหน้าต่อมา I สามลบอ่าเขียนแบบนี้ละกันแยก I ตัวหนึ่งเป็นอะตอมกลาง I อีกสองตัวเป็นอะตอมข้างเคียงและประจุลบ ฉะนั้นอะตอมด้านหน้าคืออะตอมกลางอยู่หมู่ไหนอยู่หมู่เจ็ดพออยู่หมู่เจ็ดแสดงว่าตอนแรกมันมีอิเล็กตรอนทั้งหมดเจ็ดตัว อ่าแล้วอะตอมข้างเคียงที่มาเกาะก็ดันอยู่หมู่เจ็ดเหมือนกันหมู่เจ็ดอยากได้กี่ตัวถึงครบแปดอยากได้หนึ่งตัวแต่ลบหนึ่งกี่รอบสองรอบก็ลบสองแล้วประจุลบอย่าตกใจ ประจุลบก็คือการรับอิเล็กตรอนเข้ามา ถ้ารับอิเล็กตรอนน้องต้องบวกเพิ่ม บวกเพิ่มไปกี่ตัวก็มันเป็นลบหนึ่งก็ต้องบวกเพิ่มไปหนึ่งตัว เจ็ดลบสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก ฉะนั้นหกตัวคือกี่คู่ คือสามคู่ แสดงว่า เอ เอ็กซ์ สอง อี สาม เอ เอ็กซ์ สอง คือ L B B L ไปตรงกับ L กลับมาเป็นเส้นตรงอีกรอบหนึ่ง เพราะ L คือลิเนีย ต่อมา เอ็น เอช สาม ก็คือ เอ เอ็กซ์ สาม ไนโตรเจนคืออะตอมกลางเพราะมันอยู่ข้างหน้า ไนโตรเจนอยู่หมู่ห้า แสดงว่าตอนแรกมีอิเล็กตรอนอยู่ห้าตัว แล้วไฮโดรเจนขอหนึ่งตัวเสมอ แต่ลบหนึ่งกี่รอบ ลบหนึ่ง สามรอบ ห้าลบสามเท่ากับสอง สองตัวคือกี่คู่ หนึ่งคู่ ฉะนั้น เอ เอ็กซ์ สาม อี หนึ่ง เอ เอ็กซ์ สาม อี หนึ่ง เอ เอ็กซ์ สาม คือไตรพา ไตรพี่ T shape ไตรพาคือ อี ศูนย์ ไตรพี่ก็คือ อี หนึ่ง แสดงว่าตัวนี้คือไตรพี่ ไตรพี่คือพีระมิดฐานสามเหลี่ยมทันที นี่คือวิธีการหาน้องเห็นว่าไม่ได้ยากเลย ถ้าข้อสอบถามน้องแค่ไปท่อง step ตรงนี้ให้ได้ นี่คือ trick ที่ได้จากพี่นะ น้องฮินคลินตัน พีพีเนย เป็นตัวแทนของข้อหนึ่งอ่ะเดี๋ยวครูโชคจะเอาไปตัดต่อคลิปตั้งใจตอบคนอื่นเงียบ จะตัดต่อคลิปเอาไปขาย
เอาไปขายอีก
อ่าไปโพสต์หลอกขายใน TikTok อยู่ อ่า ใน TikTok เวลาเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องเรียนพิเศษเนาะครูโชคก็จะแกล้งเป็นเป็นหน้ามาเรียนกับครูโชคเคมีหลังมชสิสอนดีมากคลิกเยอะเวอร์ ปีแล้วซื้อแล้วหนึ่งคอร์สพี่เขาสอนดีมาก มีทักมาอยู่บ้างนะ
เดี๋ยวกูไปคอมเมนต์ความ
อ่า หาไม่เจอหรอกควรไหนค่ะ อ่าฉะนั้นเด็กๆดูตรงนี้สามคนนี้ สารประกอบในข้อใดมีโครงสร้างเป็นทรงสี่หน้า ทรงสี่หน้าคือ เอ เอ็กซ์ อี เท่าไหร่ เอ เอ็กซ์ สี่ อี ศูนย์ ทรงสี่หน้าก็ต้องเป็นเลขสี่อ๋อ ก็ เอ เอ็กซ์ สี่ แน่นอนแล้ว E เท่ากับศูนย์ถึงจะเป็นทรงสี่หน้าทุกคนเขียนไว้เลย ใครที่ยังไม่ได้ทำ เอ เอ็กซ์ สี่ อี ศูนย์ ฉะนั้นอ่ะ น้องฮิน พีพีเนย ทุก choice เป็น เอ เอ็กซ์ สี่ หมดเลยเนาะ เพราะในสูตรมีทั้งหมดกี่อะตอมหมดเลย ห้าอะตอมห้าลบหนึ่งก็เหลือ x ที่เป็น c c อยู่สี่ตัวเนาะฉัน เอ เอ็กซ์ สี่ หมดเลยหา e อะตอมกลางคือใครข้อกอ ซัลเฟอร์อยู่หมู่ไหนอะตอมกลางใช้เลขหมู่ หมู่หกแล้วฟลูออรีนอยู่หมู่ไหน หมู่เจ็ดถ้าเป็นอะตอมข้างเคียงเราต้องถามว่าอยู่หมู่ไหนต้องการกี่ตัวถึงครบแปดหมู่เจ็ดต้องการกี่ตัว หนึ่งตัวแต่ลบหนึ่งกี่รอบ สี่รอบเพราะมีฟลูออรีนเกาะสี่ตัวเหลือสองตัวสองตัวคือกี่คู่ หนึ่งคู่ไอ้นี้ e หนึ่งไม่ใช่คำตอบต่อมาข้อขอตัวไหนเป็นอะตอมกลาง ฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสอยู่หมู่ไหน หมู่ห้าใครจำตารางธาตุไม่ได้ก็ก๊อปตารางธาตุมาวางไว้หน้านี้เลยเนาะฟอสฟอรัสอยู่หมู่ห้า อ่ะครูโชคเขียนคาร์บอนซิลิคอนให้อ่ะแป๊บหนึ่ง แล้ว O อยู่หมู่ไหน หมู่หกต้องการกี่ตัวถึงครบแปด ต้องการสองตัวเนาะลบสองอ่ะครูโชคเขียนตรงนี้คาร์บอนส่วนมากได้เจอหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดนี่แหละคาร์บอนซิลิคอนนี่คือหมู่สี่ไนโตรเจนฟอสฟอรัสหมู่ห้าออกซิเจนซัลเฟอร์หมู่หกฟลูออรีนคลอรีนโบรมีนไอโอดีนนี่คือหมู่เจ็ดอ่ะโออยู่หมู่หกต้องการสองคลอรีนอยู่หมู่ไหน หมู่เจ็ดต้องการเท่าไหร่ ต้องการหนึ่งถึงครบแปดแต่ลบหนึ่งกี่รอบ สามรอบเท่ากับ ศูนย์ฉะนั้นตัวนี้แหละ เอ เอ็กซ์ สี่ อี ศูนย์ ตอบข้อขอไข่ทันที ฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องคนไหนสนใจที่จะเรียนกับพี่สามารถติดต่อมาทางนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่ด้วยเนาะขอบคุณมาก อ่าการดูรูปร่างมันมี เอ เอ็กซ์ อะไรบ้าง
เอ เอ็กซ์ สอง
keyword คือ
L B L
L B B L L ย่อมาจากอะไร linear ภาษาไทยแปลว่า เส้นตรง B ย่อมาจากอะไร bent แปลว่า มุมงอ แสดงว่า เอ เอ็กซ์ สอง มี linear bent bent linear เนาะ อี ศูนย์ อี หนึ่ง อี สอง อี สาม ต่อมา เอ เอ็กซ์ สาม keyword คืออะไร
ไป ไม่ใช่ อ่า
ก็สามภาษาอังกฤษคืออะไรล่ะ เออ ก็ต้องไตรนั่นแหละ keyword คือไตร
ไต
เอาอีกรอบหนึ่ง เอ เอ็กซ์ สาม
ไตรปาไตรพีทีเช
อ่าตอบแบบ inner แบบมีความสุข เอ เอ็กซ์ สาม
ไตรปาไตรพีทีเช
อ่าไตรพลาคือ อี ศูนย์ รูปร่างคืออะไร
สามเหลี่ยมแบนราบ
สามเหลี่ยมแบนราบไตรพี่ อี หนึ่ง คือแปลว่าอะไร
พีระมิดฐานสามเหลี่ยม
เออไตรพี่คือพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ส่วนต่อมา T shape ของ อี สอง คือ รูปร่างตัว T เพราะ shape แปลว่ารูปร่างอยู่แล้ว T shape ก็ต้องรูปร่างตัว T ต่อมา เอ เอ็กซ์ สี่ สี่ ภาษาอังกฤษคืออะไร เตะอ้าวฉะนั้น keyword คือ
เต C square
เตะ C square อีกรอบดังๆ เอ เอ็กซ์ สี่ คือ
เต C square
เตะ C square ก็ อี ศูนย์ อี หนึ่ง อี สอง ฉะนั้นเตะคือ อี ศูนย์ เตะย่อมาจาก
เตตาฮีดอน
อ่าเตะย่อมาจากอะไรดังๆ
เตตาฮีดอน
เตตาฮีดอน ชื่อนี้เราจะเจอทับศัพท์ในโจทย์ไทยด้วยนะ เตตาฮีดอน แต่ถ้าแปลเป็นไทยจริงๆ แปลว่าอะไร
ทรงสีหน้า
ทรงสีหน้าอ่าส่วนต่อมาถ้า อี หนึ่ง เตะ C C มาจากอะไร ซีซอ ซึ่งคนไทยแปลเป็นหลายชื่อมาก บางชื่อแปลเป็น ไม้กระดกบางบางที่แปลเป็น ทรงสี่เหลี่ยมบิดเบี้ยว บางที่แปลเป็นไม้กระดานหกก็ได้เนาะส่วนต่อมาถ้า อี สอง ก็คือ square เตะ C square square แปลว่าอะไร สี่เหลี่ยม ถ้าสี่เหลี่ยมเฉยๆหมายถึงสี่เหลี่ยมอะไร สี่เหลี่ยมแบนราบจำไว้นะ เอ เอ็กซ์ สี่ อี สอง square คือสี่เหลี่ยมแบนราบ ต่อมา เอ เอ็กซ์ ห้า keyword ของ เอ เอ็กซ์ ห้า คืออะไร
ไตรไดพี่ square พี่
อ่าไตรไดพี่กับ square พี่อ่าฉะนั้นมี อี ศูนย์ กับ อี หนึ่ง เนาะฉะนั้นไตรไดพี่แปลว่าอะไร เออพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมเพราะพี่คือพีระมิดไดนอกจากแปลว่าสองแปลว่าคู่ได้ด้วยไตรแปลว่าสามอ๋อพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมแล้ว square พี่ของ อี หนึ่งแปลว่าอะไร
สี่เหลี่ยม
เออพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมต่อมา เอ เอ็กซ์ หก มีแบบเดียวท่องไปเลยคืออะไร
ออกตาฮีดอน
ออกตาฮีดอนแปลว่าอะไร
ทรงแปดหน้า
ทรงแปดหน้า เอ เอ็กซ์ หก แต่ต้องเรียกว่าทรงแปดหน้าเพราะออกตะแปลว่าแปดเนาะต่อมาการดูขั้วโมเลกุลเราดูจากค่าอะไร
E
ค่า E อ่าถ้า E ไม่เท่ากับศูนย์ให้ตอบว่าไงตายตายแล้วเชื้อโรคแล้วเชื้อโรคแล้ว
มีขั้ว
ถ้า E ไม่เท่ากับศูนย์ตอบมีขั้วยกเว้น
ยกเว้น
A X สอง
E สามกับ A X สี่ E สอง
อ่าฉะนั้นถ้าเกิดว่า e ไม่เท่ากับศูนย์เราต้องตอบมีขั้วยกเว้น เอ เอ็กซ์ สอง อี สาม กับ เอ เอ็กซ์ สี่ อี สอง ไอ้นี้มี e แต่ต้องตอบว่าไม่มีขั้วต่อมาถ้า e เท่ากับศูนย์เช็คอะไรต่อ
เช็คชนิดของธาตุ
เช็คเช็คชนิดของธาตุที่เป็นองค์ประกอบถ้ามีแค่สองชนิดตอบไม่มีขั้วยกเว้น
N สอง
เออยกเว้น เอ็น สอง โอ ซึ่งตัวนี้ e เท่ากับศูนย์และมีธาตุสองชนิดแต่ดันมีขั้วนะตัวยกเว้นต่อมาถ้ามีธาตุมากกว่าสองชนิดเออก็ต้องตอบมีขั้วทันทีโอเคกลับบ้านได้
เอ เอ็กซ์ สอง E เอ เอ็กซ์ สองมีอะไรบ้าง
L B B L
อ่ะถ้า L เป็น E เท่าไหร่
L เป็น E ศูนย์กับ E สาม
B อ่ะ ฮะ
E ศูนย์
ถ้า B
ศูนย์กับสามครับถ้า B เป็นหนึ่งกับสองครับ
อ่าแล้วก็อ๋อแล้วก็สามแล้วโอเคต่อไป เอ เอ็กซ์ สาม เอ เอ็กซ์ สามมีอะไรบ้าง
ไตไตพาไตพี่ ทีเชค
อ่าไตพาภาษาไทยคือ
อ่า
สามเหลี่ยมแบบ
สามเหลี่ยมแบนล่า
โอเค เอ เอ็กซ์ สี่
เอ สี่เลยใช่ไหมครับ
เอ เอ็กซ์ สี่ท่องว่า
เตะ
เตะอะไร
เตะ C square
อ่าเตะคือ
เตะฮีรอน
ภาษาไทย
อ่าทรงสีหน้าครับ
ทรงสีหน้า square ล่ะ
square สี่เหลี่ยมแบนล่าครับ
สี่เหลี่ยมแบนราบต่อไป เอ เอ็กซ์ ห้า
A ห้า
อ่ะพูดช่วยกันพูดหน่อยนะ
ไต ไตพี่
ไตพี่ครับผม
square พี่ครับ
โอเค เอ เอ็กซ์ หก
A หกอ่าออกตาฮี
ออกตาฮีดอน
โอเคอ่ะต่อไปดูขั้วดูไงเอ่ย
ขั้วไม่ขั้วต้องดูก่อนว่า E เป็นเท่าไหร่ครับ
E เท่ากับศูนย์ไม่เท่ากับศูนย์ก่อน
อ่าถ้า E อ่าไหนก่อนถ้า E ไม่เท่ากับศูนย์มีขั้วไหม
E ไม่ไม่เท่ากับศูนย์มีขั้ว
มีขั้วยกเว้น
ยกเว้น A X สอง
สอง
E สาม
กับ
กับ A X สี่
สี่
E สอง
E สองครับผม
อ่าต่อไป E เท่ากับศูนย์
E เท่ากับศูนย์จะดูว่ามีธาตุกี่ตัว
มีธาตุมากกว่าสองหรือเท่ากับสอง
อ่าถ้าสองชนิดมีขั้วไหม
ถ้าสองชนิดมีขั้ว
มีขั้วครับ
ฮะสองชนิดนะ
อ๋อไม่มีขั้ว
สองชนิดไม่มีขั้วยกเว้น
ยกเว้น N สอง O
N สอง O
แล้วก็ถ้ามากกว่าสองมีขั้วไหม
มีขั้ว
มีขั้วครับ
โอเคกลับบ้านได้ อ่ะ เอ เอ็กซ์ สองมีรูปร่างอะไรบ้างนะ
L B B L
L B B L ครับ
L B B L L ก็คือ
เส้นตรง
เส้นตรง
ส่วน B คือ
มุมงอ
มุมงอ
อ่ะ เอ เอ็กซ์ สามล่ะมี
ได้ป่ะ ไตพาไตพี่ทีเชฟ
อ่าไตพาคือ
สามเหลี่ยมแบนราบ
สามเหลี่ยม
อ่า
ไตพี่พีระมิดฐานสามเหลี่ยม
อ่าแล้วก็ T shape
T shape ก็รูป T ตัว T
อ่าตัว T อ่า เอ เอ็กซ์ สี่ล่ะ
ได้ป่ะเตซีสแควร์
เต สี่เหลี่ยมแบน
อ่าเตะคือ
เตตะสะ
ทรงทรงสีหน้าเตตาฮีดอน
อ่า อ่า tetrahedral คือทรงสีหน้าส่วน C คือ
ซีซอไม้ไม้กระดาน
ซีซอโอเคแล้วก็ square คือ
สี่เหลี่ยมแบนราบ
สี่เหลี่ยมแบนราบ
อ่า เอ เอ็กซ์ ห้า
ไตไดพี่สแควร์พี่
อ่าไตไดพี่คือ
พีระมิด
ฐานสี่เหลี่ยมเอ้ย
คู่ฐาน
อ่า
คู่ฐานสี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยมฐาน
ฮะ
สามเหลี่ยม
พีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม
อ่า
โอเคส่วน square พี่คือ
พีระมิดฐานสี่เหลี่ยม
มีฐานสี่เหลี่ยม
อ่า เอ เอ็กซ์ เอ เอ็กซ์ หกมีกี่รูป
มีอันเดียว
อย่างเดียว
คือ
ทรง
ออก
ออก
ทรงแปด
ทรง
ทรงแปดหน้า
อ่าทรงแผ่นหน้าหรือว่า octahedral อ่ะแล้วดูดูมีขั้วเราจะดูการมีขั้วเราจะดูจากค่าไหนจากตัวไหน
ออกตาฮีดอน
E
อ่าดูจาก e ถ้า e
E ศูนย์
e ศูนย์อ่ะ
E ไม่เท่ากับศูนย์
e ไม่เท่ากับศูนย์มีขั้วหรือไม่มี
มีขั้ว
มีขั้วยกเว้น
ยกเว้น A X สอง E สามฮะ E สาม A แล้วก็
เอ เอ็กซ์สอง E หนึ่งเอ้ย E สาม E สามไม่ผิด
A สาม E สอง
เอ เอ็กซ์สามฮะ เอ เอ็กซ์ สี่ E สอง
เออ A สี่
อ่าเอาอีกรอบหนึ่งสิตัวยกเว้นคือ
E สอง เอ้ย A สอง E สามกับ
E สาม
A สี่
กับ
A สี่ E สอง
E สอง
โอเคถ้า e เท่ากับศูนย์ให้ดู
ไม่มีขั้ว
ไหนมันต้องมีอ่า
ดูดูธาตุ
อ่าถ้ามีสองชนิดจะเป็นไง
ไม่มีขั้ว
ไม่มีขั้วยกเว้น
เอ็น สอง โอ
อ่าถ้ามีมากกว่าสองชนิดจะ
มีขั้ว
มีขั้วอ้าว เอ เอ็กซ์ สอง ท่องว่า
L B B L ครับ
L คือ
L
linear
นี่เนี่ย
Linear
D D อ่ะ
เบน
โค้งงอ
เป็น
โค้งงอ
เส้นตรงมี เอ เอ็กซ์ สอง E เท่าไหร่บ้าง
อะไรนะครับ หนึ่งกับ
L อ่ะ
หนึ่งกับสามครับ
หนึ่งกับสาม
หนึ่ง
หนึ่งกับสามแล้วที่เหลือเป็น
โค้งงอ
โค้งงอ
งอ
อ่ามุมงอเนาะ ต่อไป เอ เอ็กซ์ สามท่องว่า เอ เอ็กซ์สาม
เอสามท่องว่า
ไปที่อะไร
ไต
ไตอะไร
ไตที่
ไตเอ้ยไม่
ไตพา
ไตอะไรก่อนไตพาแล้วก็
ไตพาไตพี่
แล้วก็
ทีเชฟ
เชฟ
T shape ไตพาคือภาษาไทยเรียกว่าอะไร
สามเหลี่ยมแบนสี่เหลี่ยมแบนล่าไอ้สามเหลี่ยมแบนล่า
เบ สามเหลี่ยมแบนราบ
สามเหลี่ยมแบนราบ
เหลี่ยมแบนราบ
ไตพี่พีระมิด
พีระมิด
พีระมิด
พีระมิดอะไร
ฐานสามเหลี่ยม
ฐานสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
T shape ล่ะ
ตัวที
ก็ตัว T
ตัวที
ต่อไป เอ เอ็กซ์ สี่ท่องว่า
ควาด
ฮะ
อะไรสักอย่างมีมีคำว่าควาดไหมพี่
ไม่เตตาไม่ใช่เหรอ
มี square อ่ะเตะอะไร
เตตาฮีดอน
เตตาฮีดอน
ไม่เราท่องว่าอะไรก่อนเตะอะไร
แล้ว อะไรตาแควร์ที่
เตะ
เตะ
อะไร
ที่แปลว่าไม้กระดานอ่ะ
เตะซีสแควร์
อ่ะเตะ C square เตะคือ
เอเตซีสแควร์ เตตะ
เตตาฮีดอน
ฮีดอน
เตตาฮีดอนภาษาไทย
สี่เหลี่ยมทรงสีหน้า
สี่เหลี่ยม
ทรง
ทรง
ทรงสีหน้า
สีหน้า
สีหน้า square ล่ะ square คือ
อ๋อ square คือสี่เหลี่ยมแบนราบ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมแบนราบ
สี่เหลี่ยมแบนราบ
ต่อไป เอ เอ็กซ์ ห้า
ซีซอปะ ชื่ออะไรอะ
ไตรอะไร
ไต ไอซีซออ่ะไม่ชื่ออะไรวะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
เอ เอ็กซ์ ห้า อี ศูนย์คือ ไตรอะไร ไตรใด
ไตรไดพี่กับสไปพี่
อ่าสรุป เอ เอ็กซ์ ห้าคือ ช่วยกันพูดหน่อย เอ เอ็กซ์ ห้า
ไตรไดพี่
ไตรไดพี่
กับสไปพี่
ไตรไดพี่คือภาษาไทย
พีระมิด
คู่ฐาน
พีระมิดคู่ฐาน
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม โอเคอะ เอ เอ็กซ์ หก อี ศูนย์
เอ หก อี ศูนย์
แปดแต่แปดภาษาอังกฤษ
อ๋อทรงแปดหน้า
ตรง
ทรงแปดหน้าออกตาฮีดอนอ่ะต่อไปการดูมีขั้วหรือไม่มีขั้วให้ดูจาก
R E ครับ
E E เป็นไงอ่ะถ้า E เท่ากับศูนย์
มีไม่มีขั้ว
E เท่ากับศูนย์ต้องดูอะไรก่อนจำนวนชนิด
มีสองชนิดหรือว่า
ถ้าสองชนิดมีขั้วไหม
สองชนิด
ไม่มีขั้ว
ไม่มียกเว้น
ยกเว้น
สอง
N สอง O ถ้ามากกว่าสองมีขั้วไหม
มี
อ่ะ E ไม่ E ไม่เท่ากับศูนย์มีขั้วปะ
มีปะวะมีมี
มียกเว้นอะไร
ยกเว้น
ยกเว้น A X
A สาม
A X เท่าไหร่
E สอง
สอง E
E สาม
E สามกับ
X สี่ E สอง
โอเค กลับบ้านได้